วันนี้มากันนะครับ พามาเช็คอินตำนานร้านเป็ดย่างเจ้าดังกว่า 30 ปีที่คอเป็ดทุกคนต่างการันตีว่าดีเลิศนะครับ ชื่อร้านว่าอะไรรอติดตามชมแล้วกัน ชื่อร้านว่าห้องอาหารสุไบดะห์ชวนชิมสาขาลาดสวายนะครับ อยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี และวันนี้ที่เรามาเป็นวันแรกของการเปิดร้านพอดีนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ วันนี้เขาจัดซุ้มมาดูซิว่าเป็นไงเป็ดย่างนะครับ อันนี้น่าจะเป็ดพะโล้นะครับ นี่ ราดน้ำเนี่ยน้ำเป็ดเนี่ยตัวเนี้ยทีเด็ดเลยนะทำให้รสชาติมันดีขึ้นได้
เรายังไม่อยาก
เดี๋ยวดูหั่นสไลด์กันสดๆโชว์ๆกันไปเลย
คุณยูซุปลุงนี่ก็เป็น
นะครับ นี่โอ้โห
เรียกว่าเป็นกรรมการของ
นะครับ
ที่จะมาร่วมพิธี
ใครที่ดูคลิปนี้ตอนกลางคืน ขอโทษอย่างแรง
เซนนะครับ
ช็อตนี้เนี่ยมันยั่วมาก มาดูลายอาหารต่อไปว่าเป็นยังไงนะมาดูลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นน่ากินมากนะครับไส้กรอกลูกชิ้นสารพัดมากนะครับติ่มซำอันนี้ลายติ่มซำนะ
ก็
ส้มตำก็มีด้วยนะฮะ
พร้อมที่จะให้การ
นี่ ไปดูอันเนี้ยแบบ
ดูแล ทุก
ตำเสร็จเรียบร้อยซุปหน่อไม้เอ่ยก็มีนะฮะ ตำไทยตำปูนี่
ก็
อ๋อแกงเปรี้ยวเหรออันนี้
ไปนะ
อ๋อโรตีจิ้มแกง
อร่อย
นี่อันเนี้ยจะเป็นแนวแบบผลไม้ดองท่านใดที่มีความรู้สึกแบบอยากได้ความสดชื่นนะครับมาเลือกหยิบกันได้ต่อครับต่อครับ ผลไม้มีแล้วไอศกรีมล่ะมียังนี่
ทางโรงพยาบาล
เยอะจริงนะข้าวหวานมาแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังว่ามีอะไรอีกบ้าง
มาใช้บริการ
น้ำสมุนไพรฮะเดินพูดตั้งนานยังไม่ได้กินน้ำเลย กดดื่มเอาเลยนะครับ นี่ แน่นอนฮะ ยูซุปกำลังไดเอทอยู่ต้องกินอะไรที่ไม่หวานมาก ชาเย็นต้องกินอะไรที่ไม่หวานหน่อย
ที่เป็นอาหาร ร้านค้า
บิสมิลลาห์ครับบิสมิลลาห์
ที่ถึงพะโล้
สดชื่น ไปครับต่อครับต่อครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของสุไบดะห์ชวนชิมนะครับผม ข้าวแกงครับ มาดูกันว่า มีอะไรน่าทานบ้างและข้าวแกงนี่เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับอันเนี้ย แกงเผ็ดเป็ดย่าง เป็ดผัดพริกไทยดำบอกแล้วมื้อนี้ผมมากินของฮารุฮาราครับต่อครับ เนี่ยน้ำพริกก็มีน้ำพริกคั่วด้วยนะเฮ้ย แปลกใจตรงคำว่าน้ำพริกคั่วเนี่ยแหละโอ้โหทุกคนดูแล้วก็นี่ครับ น้ำตกเป็ดนะครับผมปกติเราจะคุ้นเคยกับน้ำตกเนื้อย่างเนื้อวัวอะไรเงี้ยนี่เป็ดครับ
ในช่วงเวลา
ไปต่อครับด้านหลังมีอะไรอีกไม่รู้ อ๋อ เป็นแนวแบบของหวานนะครับผมล้างปากล้างปากหน่อยนะครับ
ส่วนหนึ่งที่
นี่ยังจัดไม่เสร็จเลยนะแต่ว่าเยอะจริง อันนี้คือบรรยากาศบางส่วนนะครับผมของ ลายอาหารที่ร้านห้องอาหารสุไบดะห์ชวนชิม เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกันว่า ทีมงานจัดอะไรไว้ให้ยูซุปเพราะเราก็หน้ามืดตามัวจิ้มไปเยอะมากนะครับ ไปครับไป ตัวแรกที่ยูซุปชิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวข้าวหน้าเป็ดนะครับ ข้าวหอมนุ่มๆนะครับ ทานคู่กับเป็ดชิ้นหนาน้ำข้นๆ กินคู่พริกชี้ฟ้านี่คือดีครับ แล้วก็มีบะหมี่เป็ดนะครับบะหมี่เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลย ทานคู่กับน้ำซอสเป็ดของเขา แล้วก็เนื้อเป็ดนี่มันคืออะไรที่เข้ากันที่สุดถัดมาครับ ตัวนี้เป็นแกงเผ็ดเป็ดนะครับ ปกติเราจะคุ้นกับแกงเผ็ดเนื้อใช่ไหมแต่วันนี้ก็เอาเนื้อเป็ดมาทำนะครับ อร่อยถูกใจยูซุปมาก และส่วนของติ่มซำครับ มีทั้งซาลาเปาขนมจีบนะครับ แต่ที่ยูซุปทานนี่จะเป็นฮะเก๋าเนื้อเด้งได้ใจมาก และที่เห็นเด้งๆตรงนี้ครับ ลูกชิ้นเป็ดเนื้อแน่น เด้งสู้ฟัน น้ำจิ้มลูกชิ้นก็เข้มข้นได้ใจยูซุปสุดๆ ปิดท้ายด้วยไส้กรอกอีสานครับ ทานคู่กับพริกขี้หนู ดีงามมากนะครับ และระหว่างที่กินอยู่เจ้าของร้านก็เดินมาพอดีนะครับเจ้าของร้านครับผม ฝากร้านหน่อยครับ
เปิดได้
ร้านสุไบดะห์ชวนชิม
ต้องการเพราะว่าเวลา
มีสถานที่กว้างขวางนะ มีห้องแอร์สำหรับสัมมนาจัดเลี้ยงงานเกษียณ
ไม่สามารถ
สุไบดะห์รับหมด เรียนเชิญทุกคนทั้งมุสลิม พี่น้องต่างศาสนิก ยินดีให้บริการ
ฝากร้านด้วยนะครับผมการันตีอร่อยทุกสาขานะครับ
ขอให้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผม มาตามกันครับ
เรา